ข่าวของคู่นี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องย้อนไปก่อนว่าเธอคนนี้นะครับหลังจากเป็นนักแสดงอิสระนะครับเธอก็มีผลงานละครนะครับแล้วผลงานซีรีส์ใช่ไหมก็คือถ้าย้อนกลับไปนะครับเขามีซีรีส์เรื่องแอปร้ายให้นายไม่รักนะครับนั่นคือคู่กับหนุ่มวินเมธวินใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าสาวมินพิชยาเมื่อไหร่จะรับละครเรื่องใหม่นะครับซึ่งเธอนะครับก็ได้เปิดใจว่ามีผลงานหลายเรื่องนะครับติดต่อมานะแต่เธอไม่รับนะครับแต่ล่าสุดนะเรียกว่า
จ้ะ อืม ๆ
อดใจไม่ไหวรับผลงานละครเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นคือละครเรื่องใหม่นะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับซึ่งเท่ากับว่าเป็นผลงานนะครับที่ห่างหายไปเกือบสองปีเต็มนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับแฟนๆก็ลุ้นว่าสาวมินน่ะจะเล่นคู่กับใครเป็นพระเอกคนไหน
จ้ะ อืม
ร่วมงานทางช่องวันทั้งทีต้องมีอะไรที่บอกว่าว้าวอย่างแน่นอนนะครับล่าสุดกับการแบบว่าเราไปสืบมาแล้วคุณผู้ชมปรากฏว่าพระเอกนะครับที่จะมาประกบคู่กับหนุ่ม กับสาวมินพีชญานะครับก็ไม่คนอื่นคนไกลที่ไหนเป็นขวัญใจแฟนคลับนะครับนั่นคือหนุ่มหล่อมากความสามารถนะครับอย่างหนุ่มฟิล์มธนภัทรนั่นเองคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นเคมีใหม่เป็นอย่างมากนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเราไปสืบอีกว่าเป็นผลงานนะครับที่ไม่ใช่ละครรีเมคนะแล้วก็เป็นพล็อตเรื่องใหม่
จ้ะ
น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอดใจรออีกไม่นานเดี๋ยวเราจะไปสืบมาอีกรอบนึงนะคุณผู้ชมเรียกว่าฟิล์มมินเนี่ยเป็นเคมีใหม่ที่น่าสนใจมากนะและที่สำคัญนะครับหนุ่มฟิล์มเนี่ย
อา
เป็นการแบบว่าเป็นพระเอกที่เปิดรับนักแสดงอิสระหลายคนนะก่อนหน้านี้ก็เป็นสาวปางกัญญารันกับเรื่องฟ้าเพียงดินใช่ไหมเออก็แบบว่า
ค่ะ
อาแขนรับเออแล้วมาล่าสุดเป็นนางเอกเคมีใหม่ก็คือสาวมินพีชญานะแล้วก่อนหน้านี้ก็จะเป็นวิมานสีทองสาวเดียน่าก็เป็นนักแสดงอิสระเรียกว่าสุดปังนะครับยังไงก็ติดตามนะครับความเคลื่อนไหวกับละครเรื่องใหม่ของคู่นี้กันได้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอนนะเพราะว่าเขาบอกว่าสายฝีมือมาเจอกันความปังก็เลยเกิดขึ้นที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับติดตามกันได้นะอีกไม่นานนี
อืม เออ จริง
Okay.
่แต่เขาไป fitting แล้วนะอ่าก็มีภาพออกมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไรยังไงแต่ว่าเขาไปแบบว่า
อื มๆ อืม
fitting แบบว่าลับๆกันมาแล้วเอ้อ
โอ แล้วเรารู้ได้ไงเนี่ย <laughs> ลับ
เดี๋ยวมาอีก
ๆเดี๋ยว เดี๋ยวมาอีก
ตอนนี้นะครับสายโทรศัพท์เราไม่จ่ายค่าโทรศัพท์ไม่ต้องโทรมานะครับคุณผู้ชม
<laughs> แม่บอกไปสิว่าเราเปลี่ยนเบอร์แล้ว
<laughs> เราเปลี่ยนเบอร์แล้วคุณผู้ชม
เราเราจะเปลี่ยนเบอร์ เบอร์เรื่อย ๆ นะคะ ต่อเมื่อมีการเปิดผัง
อ่า
ละคร
ใช
เปิดคู่จิ้น่คู่ใหม่อะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราก็จะเปลี่ยนเบอร์กันเรื่อย
อ่า
ๆเพื่อไม่ให้พี่ ๆ ผู้จัด เอ่อ ใด ๆ โทรมานะคะ <laughs>
เออไม่อย่างที่บอกว่าเราก็จะชอบหาข้อมูลที่แบบว่าอ่ะเปิดไงแต่เข้าใจรอทางสถานีนะครับเปิดอย่างเป็นทางการก่อนก็ได้นะคุณผู้ชม
อืม ใช่ แต่เราก็อยากมาแบบอัปเดตนะคะให้แบบ
อัปเดตนะครับ
อะ ให้รู้ตัวกันก่อนนะว่า อุ๊ย จะมีการเจอะเจอกัน
จ้า
อะร ไรใด ๆนะคะ แต่จริง ๆ เจตนาไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่อยากจะอัปเดตผลงานของน้องๆนะคะ
ใช่
ให้แบบแฟนๆได้รู้นะจ๊ะเออแล้วก็พี่ๆน้องๆคือน่ารักมากนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของนักแสดงเองก็พอเรามีการอัปเดตก็มีการมากดไลค์กดคอมเมนต์อะไรใด ๆ ก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ